อันนี้เป็นรังผึ้งใช่ไหมครับ
เป็นวาฟเฟิลค่ะวาฟเฟิลไส้ทะลัก
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ
วาฟเฟิลค่ะ
อ๋อวาฟเฟอร์ <laughs> เราเรียกรังผึ้ง
ถ้าเป็นรังผึ้งจะอีกแบบ
อ๋อเหรออันนี้ วาฟเฟิลนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ดีเนาะมีแบบระบบคือทำแบบไฟฟ้าไปเลยใช่ไหม
ใช่
แป้งมันเหมือนกันไหมครับ
รังผึ้งเหรอคะกับรังวาฟเฟิลเหรอ
ไม่ใช่
น่าจะผสมไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
วาฟเฟิลเป็นใส่นมสดรังผึ้งใส่กะทิ
อ๋อครับผมอ๋อรังผึ้งจะใส่กะทิอันนี้ใส่นมสด
แล้วแต่สูตรนะคะ
แล้วอบนานไหมครับเนี่ย
ประมาณ5 นาทีค่ะ
5 นาทีใช้ได้เลยเหรอ
ค่ะ
นะครับน่ากินมากเลยมีไส้อะไรบ้างเอ่ย
อันนี้จะเป็นเผือกกับฝอยทอง
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องครับ
อันนี้จะเป็นไส้กรอกกับปูอัด
อันนี้นะครับ ชิ้นละ25ใช่ป่ะ
25ค่ะ
25นะครับผมชิ้นใหญ่นะครับ ผม พอผมเห็นนี่ก็คือนึกถึงไอ้ ขนมรังผึ้งนะครับ
เอาไส้กรอก
แล้วด้านหน้าเขาเรียกอะไรนะครับ
เป็นวาฟเฟิลไส้กรอก
อ๋อไปพวกไส้กรอก ก็จะมีตัวทำอีกแบบหนึ่งใช่ไหม อันนี้5 นาทีใช้ได้เลยใช่ไหม ก็ถึงให้เย็น ก็ขายดีนะครับ อยู่ตลาดบ้านใหม่นะครับขายดี ทำชิ้นละ25นะครับ
ของพี่อะไรคะ มะพร้าวข้าวโพด
ขออภัยนะครับผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับวันนี้ อาจจะเขย่าบ้างนิดหน่อยก็ขออภัย
5 บาท
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะแม่ค้า
10 บาทค่ะ
บาทนะครับ
อันนี้ใส่ด้วยกันได้เนาะหมูกับ
10 บาท ก็มีหลายไส้นะครับแฮมปูอัดไส้กรอก นี่นะครับไส้ทะลัก อันนี้ไส้คือทำไว้รอลูกค้าเลยใช่ไหมครับหรือว่า
อันนี้ลูกค้าสั่งค่ะ
อ๋อ
ทำไว้ไม่ทัน
ไส้แน่นมาก
ใช่ไหนค่ะ ตามกันได้ค่ะอะไรก็ได้
อ๋อพอใส่ไส้แล้วเขาก็จะเทตัวนี้ราดไปอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันหนาขึ้น โอ้มีลูกค้าประจำเยอะมาก บาท
แต่ร้านค่ะพี่
อ๋อแล้วครับ ไม่เผื่อมีคนสนใจ คือ
อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000
ก็ มีขายตามห้างหรือว่ายังไงครับ
ห้าง
แล้วตอนนี้
วีระสัวค่ะเนี่ย
เอาเหรอ แล้วนะครับขอดูนิดนึง เผื่อ มีใครสนใจอยากประกอบอาชีพ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้ถ่านแล้วเนาะ ก็ขายดีนะครับคือขายดีต้อง ลูกค้าต้องยืนรอนะครับผมมีเครื่องทำประมาณ สองเครื่องนะครับ ทำแบบกลมนะครับแล้วก็เป็น ไส้กรอกก็อันนั้นไส้กรอกสองเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากระหว่างตัวนี้กับไส้กรอกอันไหนขายดีครับ
พอกันค่ะ
เหรอ อันนี้เห็นทำไม่ทันเลยมีสั่ง LINE MAN ด้วยใช่ไหมครับ
มี LINE MAN
โอ้ยดีจังเลยมี LINE MAN แล้วก็มีคนละครึ่งด้วยนะ
อันนี้เผือกกับฝอยทองแล้วก็ฝอยทองกับ ลูกเกดค่ะ ฝอยทอง
5 นาทีแล้วครับ ครับผมก็ขายดีนะครับอยู่ ตลาดบ้านใหม่นะครับในซอยตลาดบ้านใหม่ ผมไปประมาณ6 โมงจะทุ่มหนึ่งนะครับขายดีมากนะครับ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นหน้าคลิปนะครับขอบคุณครับผม